สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหมวยซ่าพาตะลุย หมวยจิ๊บและภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในการพานักธุรกิจแอมเวย์ทุกท่านไปรู้จักกับทริปเรือสำราญสุดพิเศษ ที่ทางบริษัทแอมเวย์เตรียมไว้ให้ท่านๆ มาวันนี้จุดหมายของเรามาอีกที่หนึ่ง อีกหนึ่งเมืองของอีกหนึ่งประเทศ ที่ตั้งอยู่ที่ปลายฟยอร์ดซึ่งเป็นธารน้ำที่ไหลมาจากทะเลอาเดรียติก หมวยจิ๊บรับรองได้ว่าที่นี่พิเศษไม่แพ้ที่อื่นด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกเช่นเดียวกับเวนิส ดูบรอฟนิก และสปริต และถือได้ว่าเป็นเมืองมรดกโลกแห่งที่สี่ของทริปนี้ด้วย จุดมุ่งหมายถัดไปคือเมืองโคตอ ประเทศ Montenegro โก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  เมืองโคตอตั้งอยู่ในประเทศ Montenegro ซึ่งนับว่าเป็นน้องใหม่ที่เกิดจากการล่มสลายของระบบคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออก และได้รับการประกาศเอกราชจากสหภาพการเมืองของเซอร์เบีย Montenegro เมื่อปีคศ สองพันหก นับแล้วก็สิบหก ปีที่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าแยกออกมาเป็นน้องใหม่ และจะเป็นน้องใหม่สดๆซิงๆนะคะ หรือว่าจะมีแต่อะไรที่เพิ่งสร้างใหม่นะคะคุณ เพราะว่าเมืองนี้สามารถสืบประวัติย้อนกลับไปได้กว่า สองพัน ปีเลยทีเดียว เอาง่ายๆ เมืองโคตอนี้จะเรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์ร่วมกับดูบรอฟนิกก็ว่าได้ ด้วยความที่เป็นเมืองท่าเหมือนกัน แถมระยะทางก็อยู่ห่างกันไม่มากนัก เคยอยู่ภายใต้จักรวรรดิโรมันตะวันออก หรือไบเซนไทน์เช่นเดียวกัน และได้รับอิทธิพลทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมจากลูกพี่อย่างอาณาจักรเวนิสเหมือนกันด้วยจึงไม่แปลกที่ปัจจุบันจะถูกยกย่องว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ชื่อดังที่สุดของ Montenegro แถมชัยภูมิที่ตั้งเมืองนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ ด้านหน้าเป็นน้ำ ด้านหลังเป็นภูเขาสูง เรียกได้ว่าถ้ามองตามหลักฮวงจุ้ยนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเมืองนี้มีสถานที่อะไรเด็ดๆให้เราไปเยี่ยมชมบ้าง อย่างแรกนะคะคือกำแพงเมืองและป้อมโกตอ ซึ่งถือได้ว่าเป็นกำแพงเมืองที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปเลยนะคะ ใหญ่เวอร์วัง และมีความยาวมากกว่า สี่จุดห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่ากำแพงเมืองรวมถึงป้อมปราการนี้มีเอาไว้ป้องกันอริราชศัตรูมาแต่โบราณ แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยการศึกสงครามมันไม่มีแล้วค่ะ ที่นี่จึงกลายเป็นจุดชมวิวชั้นเลิศขึ้นไปด้านบนมองลงมา จะเห็นอาคารบ้านเรือนโบราณ หลังคากระเบื้องสีส้ม ที่ดูแลรักษามาอย่างดี ราวกับเป็นเมืองในเทพนิยาย ที่ถูกหยุดเวลาเอาไว้ รวมทั้งได้เห็นวิวของอ่าวโคตอ อ่าวที่มีชื่อติดโผเป็นอ่าวที่สวยที่สุดในโลกอันดับ เจ็ด Oh my god Oh my god Oh my god Top สิบไม่พอนะคะเนี่ย อันดับเจ็ด Oh my god โอ้ยเชื่อกันว่านี่เป็นอ่าวฟยอร์ดที่ใหญ่ที่สุด และอ่าวที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกระซิบนิดนึงค่ะ ก็ฟยอร์ดส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในโซนสแกนดิเนเวีย ไม่ใช่อยู่ในฝั่งยุโรปนะคะคุณขา คุณจะได้เห็นความงดงาม กว้างไกลไพศาล แบบที่เรียกได้ว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว แค่คิดก็ขนลุกเกรียว รู้สึกฟินจะแย่แล้วค่ะเนี่ย หลังจากผ่านกำแพงเมืองเข้ามาด้านใน ก็จะเจอเขตเมืองเก่า ที่แม้ว่าบทบาทการเมืองท่าสำคัญของโคตอจะลดลงไปตามกาลเวลา แต่บรรยากาศที่คึกคักก็ยังมีให้เห็นอยู่ในชุมชนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านขายของที่ระลึก และพิพิธภัณฑ์ ซึ่งล้วนเปิดให้บริการอยู่ในอาคารสถานที่เก่าแก่ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ราวกับถูกหยุดเวลาไว้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเมืองจะไม่เคยผ่านความเสียหายอะไรนะคะ เพราะว่าประเทศ Montenegro เนี่ยเคยประสบเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สร้างความเสียหายใหญ่หลวงในหลายๆเมือง รวมทั้งโกตอด้วย ถึงขนาดที่ยูเนสโกเนี่ยประกาศให้ที่นี่เป็นมรดกโลก และต้องประกาศเพิ่มเติมขึ้นไปอีกว่าโกตออยู่ในรายชื่อมรดกโลกที่ตกอยู่ในอันตรายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายปีเลยนะคะ กว่าที่จะบูรณะกลับมาให้สวยงามดังเดิม สถานที่สำคัญต่อมาคือโบสถ์แห่งโคตอ หรือว่าโคตอ Cathedral ความจริงในโคตอนี้มีโบสถ์กระจายอยู่หลายแห่ง ถ้าว่าโบสถ์แห่งโคตอนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในโบสถ์โรมันคาทอลิกที่เก่าแก่มีขนาดใหญ่ และตกแต่งอย่างหรูหรามากที่สุดที่หนึ่งของเมือง ตัวโบสถ์มีอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปี สร้างไว้เพื่อบูชาเซนต์ทริฟอน ซึ่งถือเป็นนักบุญผู้ดูแลและพิทักษ์เมืองนี้ค่ะ ภายในมีทั้งภาพวาดโบราณ มีภาพศิลปะปูนปั้นเฟสโกที่สุดแสนจะวิจิตรเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเซนต์ทริฟอนให้ได้รับชม ที่โบสถ์นี้นะคะ มีการเก็บรักษากระดูกบางส่วนของนักบุญหลายๆองค์ รวมทั้งนักบุญทริฟอน เพื่อบูชา อารมณ์เดียวกับวัดพุทธหลายๆวัดที่จะมีพระธาตุประดิษฐานอยู่แบบนั้นเลยล่ะค่ะ และที่หมายสุดท้ายที่หมวยจิ๊บจะพาทุกท่านไปตะลุยด้วยกันคือกอสปาออสคริปเยล่าว่าแต่เจ้าสถานที่ชื่อแปลกๆนี้คืออะไรกอสปาออสคริปเยล่าหรือชื่อภาษาอังกฤษว่ากลางอ่าวโกตอค่ะ แต่คงมีบางท่านคิดใช่ไหมคะว่าเอาแล้วไงอ่ะก็แค่เกาะจิ๋วๆกลางอ่าวเนี่ยแล้วไงอะหมวย ก็เรื่องของเรื่องของเรื่องของเรื่องอะนะคะ ความพิเศษสุดๆของเกาะนี้ก็คือ มันเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ มาเข้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวหมวยเล่าให้ฟัง ก็คือมีพี่น้องชาวประมงสองคน บังเอิญได้พบกับรูปบูชาของพระแม่มารีที่โขดหินที่ติดกับทะเล ทั้งสองเนี่ยก็เลยนำกลับบ้านมาบูชา แล้ววันรุ่งขึ้นรูปบูชาก็หายไป ไปปรากฏอยู่ที่โขดหินแห่งเดิม ทั้งสองก็นำกลับมาบ้านอีกเช่นเคยค่ะ รุ่งขึ้นพระแม่มารีก็กลับไปอยู่ที่เดิมอีก ทั้งสองจึงคิดว่าพระแม่คงจะไม่อยากไปไหน และด้วยความศรัทธาค่ะ ทั้งคู่จึงปฏิญาณว่าจะสร้างโบสถ์เพื่ออุทิศให้กับพระแม่มารีที่กลางอ่าวโกตอเนี่ยแหละ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวประมงด้วย ที่จะต้องผ่านไปผ่านมาทุกวัน ทั้งสองพี่น้องรวมถึงชาวบ้านจึงเริ่มปฏิบัติการนำหิน รวมถึงซากเรือมาถมกลางทะเลทีละเล็ก ทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย จนสำเร็จเป็นเกาะเทียม และสร้างโบสถ์ไว้ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ภายในโบสถ์ต้องบอกว่าตกแต่งอย่างสวยงามวิจิตรการตา และแทบจะเป็นแกลเลอรี่ที่มีทั้งภาพวาด และจิตรกรรมฝาผนังของศิลปินชั้นยอดในยุคโบราณ ที่เล่าเรื่องราวของพระแม่มารี และยังมีส่วนที่จัดแสดงโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การสร้างเกาะนี้ด้วยศรัทธาบวกกับการร่วมมือร่วมใจของชาวเมือง ความสวยงามนี้จึงส่งต่อมาให้เราได้ไปเยี่ยมชมในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ประเทศ Montenegro สวยงามและมีเสน่ห์ น่าไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตมากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมเด็ดๆนะคะ อย่าลืมเช็คอินในโลกโซเชียลก่อนนะคะ แม่แม่แม่ ก็มาที่อ่าวฟยอร์ดที่สวยอันดับเจ็ดของโลก เราจะเงียบไปเพื่ออะไร แฮชแท็กรัวๆไปจ้า เลิศๆนะคะอ่าเห็นน้องแมวเดินไปเดินมา อย่าแปลกใจค่ะ เมืองนี้เป็น Cat O'Colic ใครเป็นทาสแมวยกมือขึ้นมา แล้วยิ้มกว้างไปถึงโกตอเบเลยจ้า อ่ะอ่ะอ่ะขอปิดท้ายเป็นเกียรติมากๆ ที่หมวยซ่าพาตะลุย ได้ทำหน้าที่แนะนำทริปสุดพิเศษนี้ให้กับทุกๆท่าน ทริปนี้ ห้า เมือง สาม ประเทศ และขึ้นชื่อว่าเป็นสี่เมืองมรดกโลกในภูมิภาคดัลเมเชียน เรียงรายตลอดชายฝั่งทะเลอาเดรียติก มีทั้งความสวยงามและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ กินหรู อยู่สบายบนเรือสำราญระดับพรีเมียม ขอให้ทุกคน happy ปี้ปี้ปี้ตั้งเป้าหมาย ทำคะแนนให้ไว ให้ได้ไปสำราญบนเรือสำราญเวนิสโครเอเชีย กับครอบครัวแอมเวย์นะคะ สวัสดีค่ะ